ไอ้หนู อย่าเดินเรือนดัง ทรัพย์จะหนี ยายบอกหลาน เมื่อหนุ่มน้อยเดินลงส้นตึงๆ จนบ้านสะเทือน ขณะลุกออกไปยกสำรับในครัว ไม่หนีหรอกยาย เดินเบาๆต่างหากล่ะ ทรัพย์ถึงจะหนี ยังจะมีหน้ามาเถียงอีกนะ เอ็งนี่ยิ่งว่าก็เหมือนยิ่งยุ ยิ่งดุก็เหมือนยิ่งดื้อ เด็กอะไร ให้ผู้ใหญ่บ่นจนปากเปียกปากแฉะอยู่ได้ เรื่องเดินเรือนเนี่ย ยายพูดมาเป็นร้อยๆครั้งแล้ว ตอนเด็กๆดูเหมือนว่าสอนง่ายกว่านี้ ยายบ่นยืดยาว หนุ่มน้อยยิ้มรับอย่างอารมณ์ดี ต้องทำอารมณ์ให้ดีเข้าไว้ก่อน เพราะพรุ่งนี้เป็นวันพระ วันที่ยายไม่อยู่บ้าน และเขาจะจัดการขโมยทองไปขาย บัดนี้เขาเลิกเล่นโยนหลุมแล้ว แต่หันมาเล่นถั่วเล่นโปแทน เรื่องการพนันขันต่อ เขาชอบนัก แต่เล่นทีไร เจ๊งทุกที ขอยืมคำของยายมาใช้หน่อยเถอะ ยายครับ ผมไม่ได้เถียงนะครับ แต่ผมพูดความจริง ถ้ายายจะไปขโมยเงินใครเขาน่ะ เดินดังๆเจ้าของบ้านก็รู้ตัว แต่ถ้าย่องเบานะ สบายมาก เจ้าของไม่รู้เลย ผมถึงได้พูดว่า เดินเบาๆ ทรัพย์ถึงจะหนียังไงล่ะ เขานึกถึงคืนวันที่ขโมยเงินในปี๊บของยาย โดยใช้วิชาเดินเบา ที่ยายสอน ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ เอ็งไม่ต้องมาทำพูดหยอกย้อนหรอก ถึงยังไง ยายก็ไม่เห็นดีเห็นงามไปกับเอ็ง เหมือนสักชาติหนึ่ง โธ่ยายแล้วก็ไม่รู้จักหมุนสมองให้ทันสมัยเสียบ้างเลย หลานชายว่า ถึงจะทันสมัยยังไง แต่ถ้าไม่มีคุณสมบัติ มันก็ใช้ไม่ได้หรอก หลานเอ้ย คนไม่มีคุณสมบัติ แปลว่าคนไม่มีศีล ไม่มีธรรม ทรัพย์จะมาได้ยังไง พรุ่งนี้ก็รู้ว่าจะมาได้ยังไง หนุ่มน้อยเถียงในใจ เขาจะเอาสายสะพายไปขายสักหนึ่งเส้น นอกจากจะเอาเงินไปเล่นการพนันแล้ว ก็จะเก็บไว้ซื้อผ้าถุงกับเสื้อ ไว้อาบน้ำให้ยายกับแม่ตอนสงกรานต์ จะซื้อผ้าขาวม้าให้พ่ออีกด้วย หนุ่มน้อยคิดเข้าข้างตัวเองว่าสิ่งที่กำลังจะทำนั้นเป็นสิ่งดี เพราะเขาไม่ได้นำเงินไปใช้เฉพาะส่วนตัวเอง แต่จะเผื่อแผ่มาถึงยาย และลูกสาว ลูกเขยของยายอีกด้วย ยายครับ พรุ่งนี้เราจะไปวัดตอนกี่โมง ทั้งที่รู้หากก็แกล้งถาม เอ็งถามทำไม มีแผนจะขโมยอะไรไปขายอีกล่ะ คนเป็นยายไม่รู้สักนิดว่าคำพูดนั้นแทงใจดำคนเป็นหลาน ผมน่ะหรือจะขโมย ถ้าผมขโมยของยายก็แปลว่าขโมยของตัวเองนะสิครับ เพราะยายบอกว่าของเหล่านี้ยายยกให้ผม แต่ยายเคยบอกเองแล้วว่าให้แบ่งนางเหรียญมันบ้าง ใครจะรู้ เองอาจไม่ขโมยของตัวเอง แต่อาจจะขโมยส่วนของนางเหรียญมันก็ได้ ทำไมยายจะไม่รู้ว่าเงินกลมในกระบอกไม้ไผ่นั่นหายไปเพราะฝีมือใคร ผมไม่เคยขโมยอะไรของยาย หนุ่มน้อยยังคงปากแข็ง อย่ามาพูดหน่อยเลยหลานเอ้ย คนอย่างเองน่ะ พออ้าปากก็เห็นไรฟัน ต่อให้อมพระมาพูด ยายก็ไม่เชื่อ แล้วถ้าอมขี้หมามาพูดล่ะ ยายจะเชื่อหรือเปล่า อมพระน่ะ ใครๆก็ทำได้ แต่อมขี้หมานี่สิ ถ้าใครทำได้ ผมจะยอมเชื่อว่าเขาพูดความจริง ไม่ได้โป้ปดมดเท็จ เอ็งพูดอะไรนะ ยายคลื่นไส้แล้วนะ ประเดี๋ยวก็เลยกินข้าวกินปลาไม่ลงกันพอดี ยายเอ็ดเพราะกำลังจะลงมือกินข้าวเช้ากัน ก็ยายอยากมากล่าวหาว่าผมขโมย หลานชายยังคงบ่น ยายอดรนทนไม่ได้ จึงพูดขึ้นว่า เงินกลมในกระบอกไม้ไผ่ของยายนะ่ะ มันหายไปไหน ถ้าไม่ใช่ฝีมือเอง ขโมยจากบางกอก คงไม่ลงทุนมาลักของยายหรอกนะ อะไรอะไรก็โทษผมที่คนอื่นไม่โทษบ้าง หนุ่มน้อยเถียงไปข้างๆคูๆจะมีใครที่ไหนมาให้โทษอีกล่ะ ในเมื่อมันมีกันอยู่สองคนแค่นี้ อ๋อ หรือว่าจะให้โทษนางด่าง กับนางดำมัน เอ็งจะโยนความผิดไปให้หมาว่างั้นเถอะ เอาละเอาละกินข้าวกันได้แล้วยายแล้วก็บ่นทั้งก่อนอาหารหลังอาหารจนผมคร้านที่จะฟังเมื่อไหร่จะเลิกบ่นเสียทีก็ไม่รู้ขนาดบ่นอย่างนี้ เอ็งก็ยังเอาดีไม่ค่อยจะได้ ยายว่า ก็ยายบ่นมากเกินไป มันเลยเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาเข้าหูหมาทะลุหูแมวไม่เหลือค้างไว้ให้ผมจดจำเพื่อนำไปปฏิบัติบ้างเลย คนอายุสิบหกหาทางออกจนได้ งั้นยายเลิกบ่นก็ได้ ประเดี๋ยวอิ่มข้าวแล้วจะได้ไปตลาดกัน วันนี้ต้องซื้อของหลายอย่าง ทั้งมะพร้าวน้ำตาล หมูนี้ สังขารของยายมันโร่งโรยลงไปมาก หาบของไม่ค่อยจะไหว ก็ได้พึ่งพาอาศัยเองนี่แหละ ขนาดจะเลิกบ่นยายก็ยังอดบ่นไม่ได้ แล้วยังไม่เคยว่าผมดีขาดผมไปสักคนยายจะรู้สึก ไอ้หนูเอ้ยที่ยายบ่นยายว่าเองทุกวันนี้ ก็เพราะรักและอยากให้เองได้ดีหรอกนะ เอาเถอะ วันนี้เองอาจจะรำคาญ ในสิ่งที่ยายพูดแต่ต่อไปในวันข้างหน้า เมื่อเองโตเป็นผู้ใหญ่ เองจะรู้ว่าสิ่งที่ยายบอกยายสอนนั้น มันมีประโยชน์ จำเอาไว้ ครับผมจะจำถ้าหากว่าไม่ลืม คืนนั้นหนุ่มเจริญสวดมนต์นานกว่าปกติ เขาเข้าไปสวดที่ห้องพระเช่นเดียวกับยาย จนยายลุกออกมาแล้วเขายังคงนั่งสวดอยู่อย่างนั้น ถ้าจะสำนึกได้แล้วมั้ง ไม่เสียแรงที่เราเฝ้าอบรมบ่มนิสัย ยายนึกขณะเดินกลับห้องมานอน ข้างฝ่ายคนที่กำลังนั่งสวดมนต์กลับคิดว่า คาถาเดินเบาของยายนี่ชะงัดจริงๆ เราขโมยเงินยายใช้จนหมดไปตั้งหลายวันแล้ว ยายยังไม่รู้เลย ทว่าพรุ่งนี้เขาจะต้องทำงานใหญ่กว่านั้น จึงพยายามนึกถึงบทสวดมนต์ที่ยายเคยสอนเริ่มตั้งแต่พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณพาหุงมหาการุณิโก พระคาถาชินบัญชร จนถึงยอดพระกันไตรปิฎก สวดผิดผิดถูกถูกไปตามเรื่องเพราะไม่ได้เอาใจใส่ทั้งที่เป็นคนจำเก่ง และสติปัญญาเป็นเลิศ สวดมนต์เสร็จเขาจึงตั้งจิตอธิษฐานออกมั่นใจว่าจะต้องขลังเหมือนคราวก่อน เจ้าพระคุณขออำนาจบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงช่วยให้ลูกช้างขโมยของยายสำเร็จเถิดลูกช้างจะได้มีเงินซื้อผ้าผ่อนท่อนสบายให้ยายกับแม่ ซื้อผ้าขาวม้าให้พ่อ บุคคลทั้งสามเป็นผู้มีพระคุณกับลูกช้าง ขอให้ลูกช้างได้ตอบแทนบุญคุณของท่านด้วยวิธีนี้เถิดเจ้าค่ะ อธิษฐานเสร็จจึงกราบสามครั้งแล้วลุกไปนอน รู้สึกจิตใจผ่องใสเบิกบานอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน รุ่งเช้าเมื่อส่งยายขึ้นศาลาแล้วหนุ่มเจริญก็เตรียมตัวกลับ ดูเขาเร่งรีบจนยายสงสัย จะรีบไปไหนล่ะไอ้หนู รับศีลรับพรจากพระเสียก่อน แล้วค่อยกลับ ยายชวน ไม่ได้หรอกยายผมจะต้องรีบกลับไปทำงาน มีงานรออยู่เยอะเลย บ้านช่องก็รกเรื้อมีแต่หยากไย่ใยแมงมุม ข้าวสารก็กำลังจะหมดน้ำก็แห้งโอ่ง วันนี้ทั้งวันจะทำเสร็จหรือเปล่ายังไม่รู้ พูดอย่างรู้สึกหนักใจ หมู่นี้เอ็งดีผิดสังเกตนะไอ้หนู เมื่อคืนก็สวดมนต์นานกว่ายายอีก เอ็งไม่เคยเป็นอย่างนี้นี่นา สงสัย น้ำจะท่วมฟ้า ปลาจะกินดาวเสียละมัง ยายสัพยอก ยายผมไม่เข้าใจเลยนะผมดีก็ว่าไม่ดีก็บ่นจนผมทำตัวไม่ถูกแล้ว หลานชายกระเง้ากระงอด เอาเถอะเอาเถอะจะกลับก็กลับ ขืนเอ็งอยู่นาน ประเดี๋ยวจะทำให้ศีลของยาย ต้องด่างพร้อย กลับไปซะ หนุ่มน้อยจึงได้กลับบ้านด้วยความหวังว่าจะต้องทำงานสำเร็จ นางด่างกับนางดำวิ่งออกมารับเมื่อเขากลับถึงบ้าน หนุ่มน้อยไม่เสียเวลาขึ้นเรือน หากตรงไปใต้ถุน ตรงที่เขากับยาย ฝังไหบรรจุเงินและทองไว้ จัดการเปิดกระพ้อมออก แล้วหาเสียมมาขุดดิน เมื่อขุดเสร็จก็ต้องประหลาดใจ ด้วยไม่พบไหสองลูกนั้น ตรงที่วางไหมีรูทะลุออกไปทางหลังเรือน แสดงว่าจะต้องมีคนมาลักเอาไป คนคนนั้นเป็นใครกันเล่า ก็มีเขากับยายเพียงสองคนเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ หรือว่ายายไปบอกป้าเหรียญ แกจึงแอบมาขโมยขุดเอาไป คงเป็นไปไม่ได้ เพราะเวลาห่างกันชั่ววันพระเดียว แล้วยายก็อยู่บ้านตลอด แสดงว่าจะต้องเป็นขโมยจากที่อื่นมาลักเอาไปอย่างแน่นอน เราจะบอกยายดีไหมนะ ถ้าบอกยายก็ต้องรู้ว่าเราจ้องจะขโมย แล้วถ้าเกิดยายเสียใจจนหัวใจวาย เราก็บาปนะสิ ไม่บอกดีกว่า ไว้ให้ยายรู้เองก็แล้วกัน หนุ่มอายุสิบหก คิดว้าวุ่น รู้สึกหมดเรี่ยวแรงจนขึ้นบ้านแทบไม่ไหวนางด่างกับนางดำส่งเสียงร้องหงิงหงิง เพราะเขายังไม่ได้ขุนข้าวมัน อยากร้องก็ร้องไปเถอะ ข้าเองก็หิว ยังไม่มีแก่ใจจะกินเลย ในเมื่อข้าโชคร้าย เองก็ต้องโชคร้ายไปด้วย เขาคิดผ่านผ่าน เอาละ ในเมื่อนัดกับเจ้าโกะและเจ้าจุกไว้แล้วว่า จะไปเล่นถั่วเล่นโปกัน จะยอมเสียคำพูดไม่ได้ เห็นจะต้องแอบขโมยเงินในปี๊บยายนั่นแหละไปเล่น บ้านช่องไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เพราะนางด่างกับนางดำ มันคงไม่หนีไปเล่นที่อื่น อีกอย่างเจ้าไหเงินไหทองก็ไม่อยู่แล้ว ขโมยมันจะลักอะไรก็ช่างหัวมัน คิดได้ดังนี้ เรี่ยวแรงก็กลับคืนมาราวปาฏิหาริย์ เขาจัดการขุนข้าวนางสองตัวนั่น จากนั้นจึงกินข้าวเช้า อิ่มข้าวแล้วก็เข้าไปในห้องยาย ขโมยเหรียญทองแดงมาสองกำมือ เตรียมเอาไว้ ยังไม่ถึงเวลานัด จึงเข้าห้องนอนเอาแรง ตื่นแล้วค่อยไปเล่น ไม่ทันถึงชั่วโมง สามสหายก็หน้าเหี่ยวหน้าแห้งไปตามๆกัน เพราะเล่นเสียเงินหมด เสียแล้วก็เล่นต่ออีกไม่ได้ จึงต่างแยกย้ายกันกลับบ้านของตน วันหน้าโชคคงจะเป็นของเรานะเพื่อนนะ หนุ่มกันเชียงปลอบใจเพื่อน วันพระไม่ได้มีหนเดียว เราจะแพ้ได้ทุกครั้งก็ให้มันรู้ไป หนุ่มจำรัดพูดบ้าง ส่วนหนุ่มเจริญรู้สึกอ่อนเปลี้ยเพลียแรง จนไม่อยากจะพูด เขาเดินคอตกกลับบ้าน โลกช่างโหดร้ายต่อเขาเสียเหลือเกิน ขุดทองก็ไม่พบ แล้วยังจะต้องเล่นเสียจนหมดเนื้อหมดตัวอีก ยังอีกนานกว่าจะถึงเวลาไปรับยาย เขาจึงจัดแจงทำความสะอาดบ้านและตักน้ำใส่โอ่ง เขาไม่ต้องไปเรียนดนตรีที่บ้านครูสมใจอีกต่อไป ด้วยว่าเล่นเป็นหมดทุกอย่าง ทั้งทำปี่พาทย์ สีซอ ตีขิม เล่นจะเข้ เป่าปี่ ตีฉิ่ง เขาทำได้ทั้งนั้น และที่ชำนาญมากที่สุดคือทำปี่พาทย์ เสร็จจากตักน้ำ เขาต้องเสียเวลาเช็ดบ้านอีก เพราะน้ำหกเปียกกระดาน แล้วคิดได้ว่า คราวต่อไปจะตักน้ำก่อน แล้วจึงค่อยถูบ้าน จะได้ไม่ต้องมาคอยเช็ดซ้ำ เพราะน้ำหก งานบนเรือนเสร็จแล้ว จึงลงไปทำงานข้างล่าง คือตำข้าว เขาหยิบกระบุงโกยไปตักข้าว จากยุ้ง มาใส่ครกแล้วตำ ตั้งใจว่าวันนี้เอาแค่สามกระบุงก็พอ วันหน้าค่อยตำใหม่ ไม่ต้องใช้วิธีตำข้าวสารกรอกหม้อ ก็ดีถมไปแล้ว ทำงานเสร็จ หนุ่มน้อยจึงกินข้าวเที่ยง อิ่มแล้วนอนเอาแรงรอบที่สอง รอเวลาที่จะไปรับยาย หลานชายหาบสาแหรกเดินนำหน้า ยายเดินตามหลัง คนอายุเจ็ดรอบรู้สึกแปลกใจอีกครั้ง ที่คนเป็นหลานดูเงียบเหงาเศร้าซึม ก้มหน้าก้มตาเดินงุดงุด ไม่พูดไม่จา ไอ้หนู เอ็งไม่สบายหรือเปล่า ยายถามขึ้น ผมสบายดี ทำไมยายถามผมอย่างนี้ล่ะ ก็เห็นเอ็งเงียบผิดสังเกต ทุกทีเคยคุยจ้อ วันนี้ผมไม่อยากคุย เขาพูดห้วนๆ อย่างนั้นหรอกหรือ เอาละ เมื่อเอ็งไม่อยากคุย ยายก็จะไม่ถามเซ้าซี้ให้เอ็งรำคาญใจ ยายกับหลานจึงเดินกันมาเงียบๆ กระทั่งถึงบ้าน ก่อนนอน ยายเข้าไปสวดมนต์ภาวนาในห้องพระเช่นเคย ทว่าวันนี้ไม่เห็นหลานชายเข้ามาไหว้พระ ที่จริงเขาก็ทำเช่นนี้เป็นปกติ เพิ่งจะเมื่อคืนวานที่ผิดปกติไป อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จึงเดินไปดูที่ห้องนอนของหลาน หนุ่มเจริญกำลังนอนเอามือก่ายหน้าผาก ภายใต้แสงตะเกียงริบหรี่ ครั้นเห็นคนเป็นยายเดินเข้ามา จึงลุกขึ้นนั่งถามว่า ยายมีอะไรจะใช้ผมหรือเปล่า ไม่มีหรอก ทำไมเอ็งไม่ไปไหว้พระสวดมนต์เหมือนอย่างคืนวานล่ะ สวดทำไมกันทุกๆวัน ไม่เห็นจะได้อะไรขึ้นมา คนตอบรู้สึกหงุดหงิด นึกโกรธพระที่ไม่ช่วยให้แผนการของเขาสำเร็จลุล่วง อุตส่าห์ลงทุนสวดมนต์เป็นนานสองนาน อย่าพูดแบบคนมิจฉาทิฏฐิสิหลานเอ้ย การสวดมนต์ ก็เพื่อสะสมบารมีนะหลาน ถ้าเรามีบารมีมากๆเมื่อเกิดเคราะห์หามยามร้าย ก็จะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ ไม่จริงหรอกยายเมื่อคืนผมอุตส่าห์สวดมนต์ตั้งนาน แล้วก็อธิษฐานให้พระท่านช่วยเสร็จแล้วเป็นยังไงยายรู้ไหม ท่านไม่ช่วยผมเลย ยายจึงพูดอย่างรู้เท่าทันว่า แสดงว่าสิ่งที่เอ็งอธิษฐานนั้นเป็นอกุศลเป็นบาป พระท่านไม่ช่วยในทางที่ผิดหรอกไอ้หนู ที่ยายพูดมาเนี่ย จริงหรือเปล่าล่ะ หนุ่มน้อยไม่กล้าตอบเพราะถ้าถูกยายซักแล้วความลับจะแตก ยายหมู่นี้ป้าเหรียญมาเยี่ยมยายบ้างหรือเปล่า เขาเลียบเคียงถาม เปล่า มันจะเอาเวลาที่ไหนมา เมาทั้งวันออกอย่างนั้น แล้วยายล่ะไปเยี่ยมแกบ้างหรือเปล่า เปล่า ยายจะเอาเวลาที่ไหนไป งานยุ่งทั้งวันออกอย่างนี้ ยายตอบคล้ายๆประโยคแรก งั้นแกก็ไม่รู้เรื่องที่ผมกับยายเอาสมบัติไปฝังไว้ใต้ถุนนะสิใช่ไหมยาย เอ็งอยากให้มันรู้นักหรือไง ไม่อยากครับ คืนรู้แกจะได้ขโมยไปขายเอาเงินซื้อเหล้ากิน จริงๆนะยายป้าเหรียญนี่แกทำให้เสียชื่อเสียงวงตระกูล ถ้าผมเป็นยายจะไม่นับแกเป็นลูกเลยล่ะ นึกเสียว่าเลือดก้อนหนึ่งโยนให้หมามันกินไป ไอ้หนู อย่าไปจงเกลียดจงชังมันนักเลย แค่นี้ มันก็มีกรรมมากพออยู่แล้ว ถึงยังไง มันก็เป็นลูกของยาย จะผิดก็ลูก จะถูกก็เลือด ใครจะไปเฉือนไปเชือดมันได้ง่ายๆ เอาไว้เอ็งมีลูกแล้วจะรู้ซึ้งถึงความรัก ที่พ่อแม่มีต่อลูก เอาล่ะ ยายจะไปนอนเสียที พรุ่งนี้ตื่นแต่เช้าล่ะ จะได้ไม่ไปโรงเรียนสาย คนเป็นยายออกไปแล้วหลานชายจึงดับตะเกียงแล้วนอนเอามือก่ายหน้าผากเหมือนเดิม แสดงว่าป้าเหรียญแกไม่ได้มาขโมยไหเงินไหทองไป เอ แล้วมันหายไปทางไหนกันล่ะ หนุ่มน้อยนอนครุ่นคิด ยายล้มตัวลงนอนเอามือวางบนท้องกำหนดพองหนอ เมื่อท้องพอง และยุบหนอเมื่อท้องยุบ สมภารวัดสัทธาภิรมย์สอนกรรมฐานให้ยายทำอะไรต้องมีสติ ยืนเดินนั่งนอน คูแขนเหยียดขา ต้องมีสติรู้ตัวทั่วพร้อม เหตุฉะนี้ยายจึงฝึกสติ นอนมีสติ ตื่นมีสติ ยายฝึกอย่างนี้ทุกวัน พอเคลิ้มเคลิ้มจวนจะหลับสติจึงบอกยายว่า หลานคนนี้สกปรก คิดจะเอาทรัพย์ไปทำลายทรัพย์เลยเคลื่อนที่หนีไปอยู่ที่ป่ากระชายโน่น ห่างจากที่เดิมไปห้าวา ยายกำหนดลืมตาลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่าง และเปิดออก ข้างนอกเดือนมืดด้วยเป็นวันพระข้างแรม คนอายุแปดสิบสี่มองฝ่าความมืดไปในป่ากระชาย อธิษฐานจิตว่า หากเสียงที่บอกกล่าวนั้นเป็นความจริงก็ขอให้ยายได้รู้ว่า ทรัพย์อยู่ที่นั่น สิ้นคำอธิษฐานก็ปรากฏลำแสงสีทองพุ่งขึ้นจากป่ากระชาย ยายกำหนดเห็นหนอเห็นหนออยู่นานเพื่อจะตรวจสอบว่ามิได้ตาฝาดไป ได้เห็นจนเป็นที่พอใจแล้ว ยายจึงพูดขึ้นว่า เอาละ ข้าเชื่อแล้ว ขอบคุณเทวดา ที่ช่วยรักษาทรัพย์ไว้ให้ข้า เมื่อยายพูดจบพลันลำแสงสีทองก็หายวับไปกับตา จึงปิดหน้าต่างและเดินกลับมานอน คิดในใจว่า ไอ้หนูเอ้ย เอ็งนี่เลี้ยงเสียข้าวสุกจริงๆเสียแรงที่ยายเลี้ยงมา แล้วก็รักปานแก้วตาแก้วใจ แต่ถึงเอ็งจะเป็นยังไง ยายก็คงรักเอ็งไม่น้อยไปกว่านี้